สวัสดีค่ะ วันนี้ยาตาจะพามาวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ เพราะว่ามีท่านผู้ชมที่เป็นผู้ปกครองหลายๆท่านบอกว่าย่าทำคลิปเกี่ยวกับการสอนคณิตศาสตร์ให้หน่อย เวลาไปบอกลูกบอกหลานไม่รู้จะบอกยังไงนะ บอกไปก็ไม่รู้เรื่อง ดูก็ไม่รู้เรื่อง วันนี้ย่าจัดให้นะคะ จะพามาวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมานะคะ เพราะว่าเด็กนี่จะวิเคราะห์ไม่เป็นนะเราก็ต้องมารู้จักกับหลักการที่เราจะวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ ถ้าเราอาศัยหลักการตัวนี้แล้วนะ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่าโจทย์ข้อนี้จะเป็นวิธีบวกหรือว่าจะเป็นวิธีลบนะคะ หลักการเราต้องไปดูก่อนว่าอันที่หนึ่งนั้นโจทย์เขาบอกอะไรมานะคะ บอกเลขมากี่ตัวกี่ชุด มันเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ ที่โจทย์เขาบอกมา อันที่สองโจทย์เขาถามหาอะไรนะคะ แล้วเราจึงมาวิเคราะห์นะคะ พอวิเคราะห์เสร็จแล้วเราจึงหาวิธีหาคำตอบ นั่นก็คือการทำให้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ แล้วถึงจะพาไปสู่คำตอบนะคะ เราไปดูโจทย์ตัวอย่างกันเลยนะคะ หนังสือเล่มหนึ่งมี 95 หน้า อ่านไปแล้ว 43 หน้า จะอ่านอีกกี่หน้าจึงจะจบเล่ม อันนี้เราก็มาดูเลยหลักการที่1ว่าโจทย์เขาบอกอะไรเรามาบ้างนะคะ เราก็มาดูที่โจทย์นะคะ โจทย์เขาบอกเกี่ยวกับหนังสือนะคะ เกี่ยวกับหน้าของหนังสือว่าหนังสือเล่มนี้นะมีอยู่ 95 หน้า ทั้งหมด 95 หน้านี้ก็อ่านไปแล้ว 43 หน้านะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาบอกมานะคะ เราก็มาเขียนแจงออกมาเลยนะคะ ว่าโจทย์บอกอะไรนะคะ เนี่ยก็เขียนว่าโจทย์บอกหนังสือ1เล่มมี 95 หน้า อ่านไปแล้ว 43 หน้านะ เนี่ยอันนี้เราเขียนมาในการฝึกครั้งแรกนะคะ ในการฝึกวิเคราะห์โจทย์ครั้งแรกนี่เราเขียนลงไปเลยนะคะ เขียนใส่เศษกระดาษเขียนใส่อะไรก็ได้ ทีนี้ไปดูต่อว่าโจทย์นะเขาถามหาอะไรนะคะ เราก็ไปดูตอนท้ายๆของโจทย์ส่วนมากนี่เขาถามหานี่เขาจะถามหาอยู่ท้ายโจทย์ ในข้อนี้นี่เขาถามหาจำนวนหน้าที่เหลือจากการอ่านนะคะ ก็คืออ่านอีกกี่หน้าจึงจบนะคะ ต่อไปวิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เรามีเลขมา2 ชุด คือ 95 กับ 43 นะ เราก็ใส่ 95 ไว้เลยนะคะ แล้วก็เว้นออกมาสำหรับใส่เครื่องหมาย แล้วก็ใส่ 43 ไปนะคะ แล้วก็เว้นไว้สำหรับใส่เครื่องหมายนะคะ แล้วก็เป็นที่สำหรับใส่คำตอบนะคะ จากนั้นเราไปวิเคราะห์แล้วนะคะ ว่ามันมีอยู่ 95 หน้า เมื่ออ่านไปแล้ว 43 หน้านี่ หน้ากระดาษที่ 95 หน้านั้นมันก็ต้องเหลือน้อยลงนะคะ ถ้าหากว่า มันมีผลนะคะถ้าเป็นคำตอบมันน้อยลงกว่าตัวเลข2ตัวนะคะที่เขากำหนดมานั้นก็แสดงว่ามันต้องเป็นวิธีลบเราก็จะใส่เครื่องหมายลบนะขั้นระหว่าง95กับ43นะจากนั้นเราจึงมาหาคำตอบนะคะคำตอบก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะ ในภาษาคณิตศาสตร์นะ เราใส่เท่ากับทีนี้มาแสดงวิธีทำกันเลยนะคะ การเขียนวิธีทำนี่ที่จริงเราต้องขีดเส้น2เส้นนะคะแล้วก็เขียนว่าหนังสือเล่มหนึ่งมี95หน้าบรรทัดที่2ก็อ่านไปแล้ว43หน้าเราใส่เครื่องหมายลบลงไปตรง43จริงๆแล้วต้องขีดเส้นขั้น1เส้นนะคะเพื่อที่จะแสดงว่าเลข2ตัวนี้มันต้องลบกันนะคะจากแล้วตั้งเลขต้องตรงหลักนะคะหลักหน่วยก็คือ3กับ5ต้องตรงกัน4กับ9หลัก10ก็ต้องตรงกันนะคะ หลังจากลบแล้วก็จะได้2นะคะ3ลบ5ได้2 4ลบ9ก็จะได้5ก็คือจำนวนหน้าที่เราจะต้องอ่านอีกก็คือ52ก็เขียนตอบนะจริงๆตรงตอบนี้เราต้องขีดเส้นใต้2เส้นนะคะแล้วตรงคำตอบที่เป็นตัวเลข เราควรจะเขียนเป็น เลขไทยนะคะเพื่อเป็นการฝึกการเขียนเลขไทยไปในตัวด้วยนะคะ เมื่อจบขบวนการแล้วเราก็ขีดเส้นขั้นให้เรียบร้อยนะคะเพื่อฝึกนะ เราสรุปได้ว่าการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานั้นเราต้องดูก่อนว่าโจทย์บอกอะไรมาบ้างนะคะแล้วก็โจทย์ถามหาอะไรเขาอยากรู้เรื่องอะไรนะคะจึงมาทำเป็นประโยคสัญลักษณ์ในการทำเป็นประโยคสัญลักษณ์ถ้าคำตอบมันน้อยนะคะมันน้อยกว่าในสิ่งที่โจทย์บอกมานั้นเราก็จะเป็นวิธีลบ แต่ถ้าคำตอบมันมีมากกว่าจำนวนที่โจทย์เขาอยากรู้นะคะมันก็จะเป็นวิธีบวกนะอันนี้คือวิธีการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ย่าหวังว่าการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานี้คงจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมบ้างนะคะถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ